ครับสำหรับขั้นตอนวิธีการ กบโคลนนะครับ ก็จะเริ่มต้นด้วยการใช้เครื่องปั่น รถตีดินอย่างนี้นะครับ
สายพานตอนมัน
หลังจากนั้นก็จะมี จอบมาขุดกบ โคลนเข้าไป นี้
ก็ซ้ำลงไป
ครับ
กินสายพาน
โอเคครับวันนี้สำหรับ คลิปนี้ วันนี้นายเกษตรฟาร์เมอร์ ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อดูคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ สำหรับต่อไปก็จะมี ขั้นตอนการดูแลรักษาอีก มาให้อัปเดตให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ